ละหมาดกลางคืน คีย์ลับที่เปลี่ยนหัวใจให้สงบแม้โลกจะวุ่นวาย สิ่งที่อัลลอฮ์รักแต่หลายคนไม่เคยรู้ มันพิเศษแค่ไหน ละหมาดยามค่ำคืนไม่ใช่แค่การตื่นมาละหมาด แต่มันคือช่วงเวลาที่พระเจ้าของเรารอเรามากที่สุด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลลอฮ์ทรงลงมายังฟากฟ้าชั้นล่าง ในช่วงหนึ่งของเวลากลางคืน แล้วตรัสว่ามีใครบ้างที่วิงวอนต่อข้าเพื่อที่ข้าจะตอบรับเขา มันคือช่วงเวลาแห่งการขอดูอา เวลาแห่งความเงียบสงบที่ใจเราจะพูดกับอัลลอฮ์โดยไม่ถูกรบกวน และเป็นหนึ่งในเวลาที่ดูอาถูกตอบรับมากที่สุด หลายคนถามว่าทำยังไงให้ศรัทธาแน่นขึ้น ทำยังไงให้จิตใจสงบขึ้น คำตอบที่ง่ายและลึกที่สุดคือ ตื่นขึ้นมาละหมาดยามค่ำคืน แม้จะแค่สองร็อกอะฮ์แม้จะยังง่วง ยังลุกไม่ไหว แต่ถ้าเราฝืนตัวเองเพื่ออัลลอฮ์รู้ไหม อัลลอฮ์จะส่งความเมตตากลับมามากกว่าที่เราขอด้วยซ้ำ ใครที่ชีวิตกำลังเหนื่อย หัวใจยังเคว้งคว้าง ลองตื่นขึ้นมาตอนที่คนทั้งโลกยังหลับ แล้วบอกอัลลอฮ์ว่า ยารอบข้าพเจ้ากลับมาแล้ว แล้ววันพรุ่งนี้ของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย อินชาอัลลอฮ์ ละหมาดยามค่ำคืนไม่ใช่แค่การขอดูอา แต่คือการกลับไปหาผู้ที่เรารักมากที่สุด โดยไม่ต้องพูดอะไรมาก อินชาอัลลอฮ์